ทุกคนคิดว่า Roblox คือสนามเด็กเล่นเสมือนจริงที่ปลอดภัยที่สุดในโลกหรือเปล่า ถ้าคุณถามคำถามนี้ในปี 2025 คำตอบอาจจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ zetdefault ในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่กันยายนจนถึงพฤศจิกายน 2025 แพลตฟอร์มเกมยักษ์ใหญ่อย่าง Roblox กำลังเผชิญกับมรสุมทางกฎหมายที่หนักหนาที่สุดในประวัติศาสตร์บริษัท ไม่ได้มีแค่การวิพากษ์วิจารณ์จากผู้ปกครองอีกต่อไป แต่นี่คือการฟ้องร้องระดับรัฐ อัยการสูงสุดจากหลายรัฐในอเมริกาเดินหน้าฟ้อง Roblox ด้วยข้อหาร้ายแรง ตั้งแต่การหากินกับเด็ก ไปจนถึงการเป็นแหล่งซ่องสุมของคนร้ายใคร่เด็ก วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า Roblox โดนข้อหาอะไรบ้าง และพวกเขางัดไม้ตายอะไรออกมาเพื่อกู้ศรัทธาและปกป้องเด็กๆกลับคืนมา ไปดูกันครับ เรื่องราวมันเริ่มครุกรุ่นตั้งแต่ช่วงต้นปี แต่จุดแตกหักจริงๆ เริ่มต้นชัดเจนในช่วงกันยายน 2025 เมื่อรายงานจาก Hindenburg Research ได้เปิดแผลให้โลกเห็นว่าตัวเลขผู้เล่นและระบบความปลอดภัยของ Roblox อาจจะไม่ได้สวยหรูอย่างที่คิด แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นไฟลามทุ่ง คือการก้าวเข้ามาของอัยการสูงสุดจากหลายรัฐในอเมริกาครับ ในเดือนตุลาคม 2025 อัยการสูงสุดรัฐเท็กซัสได้ยื่นฟ้อง Roblox ด้วยถ้อยคำที่รุนแรงมาก เขาใช้คำว่าบริษัทนี้กำลังเอาผลกำไรมาก่อนความปลอดภัย และปล่อยให้มี pixel pedophile หรือพวกใคร่เด็กในร่างอวตารเข้าถึงตัวเด็กๆได้ง่ายเกินไป ข้อหาหลักที่ Roblox โดนฟ้องมีดังนี้ครับ 1. ละเมิดกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภค Roblox โฆษณาว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ปลอดภัยสำหรับเด็ก แต่ในคำฟ้องระบุว่าบริษัทล้มเหลวในการป้องกันเนื้อหาทางเพศและการล่วงละเมิด 2. การเสพติดมีการกล่าวหาว่า Roblox ออกแบบระบบมาเพื่อหลอกล่อให้เด็กติดเกม และกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายอย่างไม่รู้ตัวคล้ายกับการพนัน 3. ความล้มเหลวในการตรวจสอบอายุ ระบบแยกแยะระหว่างเด็กและผู้ใหญ่ไม่มีประสิทธิภาพทำให้ผู้ใหญ่ที่เป็นอันตรายปะปนเข้าไปคุยกับเด็กได้ง่ายๆ ไม่ใช่แค่เท็กซัสครับ รัฐอย่างอาร์คันซอและลุยเซียนาได้ยื่นฟ้องในลักษณะเดียวกัน โดยระบุว่า Roblox หลอกลวงผู้ปกครองให้ตายใจว่าเกมนี้ปลอดภัย ทั้งที่ข้างในเต็มไปด้วยเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เมื่อข่าวการฟ้องร้องจากภาครัฐออกมาแบบรัวๆ สิ่งที่ตามมาคือความเชื่อมั่นที่ดิ่งลงเหว ในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2025 หุ้นของ Roblox ร่วงลงอย่างหนัก ทำให้นักลงทุนไม่พอใจจนนำไปสู่การฟ้องร้องแบบกลุ่มจากนักลงทุนเอง นักลงทุนฟ้อง Roblox ว่าปกปิดข้อมูลความจริงเกี่ยวกับความเสี่ยงด้านกฎหมายและความปลอดภัย ทำให้ราคาหุ้นสูงเกินจริงในช่วงที่ผ่านมา และเมื่อความจริงเปิดเผย เงินของพวกเขาก็หายวับไปกับตา นี่คือศึกสองด้านที่ Roblox ต้องเจอ ด้านหนึ่งคือผู้ปกครองและกฎหมาย อีกด้านคือเจ้าของเงินทุน แล้ว Roblox อยู่เฉยๆให้โดนทุบฝ่ายเดียวหรือเปล่า แน่นอนว่าไม่ครับ ทาง Roblox ได้ออกมาโต้แย้งข้อดังกล่าวเหล่านี้ทันที โดยงัดเอา Section 230 ของกฎหมายสหรัฐมาเป็นกรอบป้องกัน ซึ่งกฎหมายนี้ระบุว่าแพลตฟอร์มเช่น Roblox Facebook หรือ YouTube ไม่ต้องรับผิดชอบต่อเนื้อหาที่ผู้ใช้งานเป็นคนสร้างขึ้น Roblox แย้งว่าพวกเขามีทีมงาน Moderator หลายพันคน และใช้ AI ในการตรวจจับเนื้อหาอันตรายอยู่แล้ว และข้อกล่าวหาของอัยการรัฐนั้น เป็นการเข้าใจผิดเกี่ยวกับกลไกของแพลตฟอร์ม แต่ดูเหมือนว่าคำแก้ตัวนี้จะฟังไม่ค่อยขึ้นในสายตาของสังคมรอบนี้ครับ เพื่อลดแรงเสียดทานและพิสูจน์ว่าพวกเขาแคร์เด็กจริงๆ ในเดือนพฤศจิกายน 2025 นี้ Roblox ได้ประกาศ Major Update เกี่ยวกับระบบความปลอดภัยครั้งใหญ่ที่สุด ซึ่งมีผลกับผู้เล่นทุกคน โดยเฉพาะผู้เยาว์ นี่คือสิ่งที่เปลี่ยนไปและผู้เล่นต้องรู้ครับ 1. บัญชีผู้ใช้ต่ำกว่า 13 ปี ห้ามส่งข้อความส่วนตัว เด็กอายุต่ำกว่า 13 ปีจะไม่สามารถส่งข้อความหรือ DM ส่วนตัวกับคนแปลกหน้าได้อีกต่อไป ยกเว้นจะได้รับอนุญาตจากผู้ปกครองผ่านระบบ Parental Control การจำกัดการเข้าถึง map ที่มีเนื้อหาบางประเภท เช่น Social Hangout ที่เน้นการคุยอย่างเดียว อาจถูกจำกัดไม่ให้เด็กเข้าเล่น 2. ระบบบัญชีผู้ปกครองแบบใหม่ ผู้ปกครองสามารถเชื่อมต่อบัญชีของตนกับลูกได้ง่ายขึ้น และสามารถดูประวัติการเล่น และเพื่อนที่เพิ่มเข้ามาใหม่ได้แบบเรียลไทม์ สามารถตั้งค่าจำกัดเวลาเล่น และวงเงินเติม Robux ได้ละเอียดมากขึ้น 3. การแบนลิงก์โซเชียลมีเดีย อันนี้สำคัญมากสำหรับครีเอเตอร์ครับ Roblox ประกาศห้ามไม่ให้แปะลิงก์ Discord X หรือ Facebook ใน map หรือกลุ่มที่มีกลุ่มเป้าหมายหลักเป็นเด็กอายุต่ำกว่า 13 ปี เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กถูกล่อลวงออกไปคุยนอกแพลตฟอร์ม 4. ระบบยืนยันตัวตนที่เข้มข้นขึ้น การใช้ AI ตรวจจับอายุผ่านใบหน้าจะถูกนำมาใช้มากขึ้น เพื่อยืนยันว่าคนที่เล่นในห้อง Voice Chat เป็นผู้ใหญ่จริงๆ ไม่ใช่เด็กปลอมตัวมา สรุปแล้วปี 2025 คือปีที่หนักหน่วงของ Roblox การโดนฟ้องจากรัฐบาลหลายรัฐพร้อมกันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ และมันบีบให้ Roblox ต้องเปลี่ยนตัวเองอย่างเร่งด่วน การอัปเดตความปลอดภัยในเดือนพฤศจิกายนนี้ถือเป็นก้าวที่ดี แต่คำถามคือมันช้าไปไหม และมันจะเพียงพอที่จะหยุดยั้งพวกไม่หวังดีในโลกเสมือนจริงได้หรือเปล่า เพื่อนๆคิดว่ามาตรการใหม่ของ Roblox จะช่วยให้เกมปลอดภัยขึ้นจริงไหม หรือมันจะทำให้ความสนุกในการเล่นลดลง คอมเมนต์บอกกันด้านล่างหน่อยนะครับ ก่อนจะจากกันไปถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปกับผม zetdefault สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ